สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง โอปอ Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ ต้องบอกว่าในคลิปนี้นั้นมีข่าวที่ไปคนละทิศคนละทางไปคนละประเทศกันแล้วนะจ๊ะมาฝากกันของน้องลิซ่าของเรานั่นเองนะจ๊ะอ่ะไม่รอช้านะจ๊ะมาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะทุกคนนะเพราะว่าตอนนี้น้องลิซ่าของเราก็น่าจะเป็นที่แน่นอนแล้วที่กลับมาที่ประเทศไทยอยู่ที่ภูเก็ตนะปัจจุบันนะจ๊ะแล้วก็โอ้โหในคลิปวิดีโอที่แอดกำลัง run ให้เพื่อนๆอยู่ในตอนนี้ก็คือใส่ชุด chill out ก็ยังไงก็ตาม แต่ก็ยังเห็นกระเป๋าหลุยส์ทองแน่นอนใช่ไหมสีนี้ แล้วก็มีน้องลาบูบูสีชมพูฟรุ้งฟริ้งหรือเปล่า ซึ่งแอดมองในระยะไกลคิดว่าน่าจะใช่หรืออาจจะเป็นน้องใหม่ๆก็ได้นะจ๊ะในของ Art Toy เนาะแต่อันนั้นไม่สำคัญเท่ากับเสื้อ hoodie ที่น้องลิซ่าของเรานั้น ก็ใส่มาในรอบนี้อีกครั้งนึงนะจ๊ะก็คือเสื้อ LISA XRZA นั่นเองจ้าเดินมาพร้อมกับพี่ JJ ของเรานะจ๊ะซึ่งก็เป็นหนึ่งในพนักงานของน้องลิซ่าในบริษัทแรลแล้วก็พี่วูดดี้ด้วยซึ่งแบบครบ2ไปเลย1กลุ่มเนาะ ส่วนพี่ผู้หญิงอีกคนนึงที่อยู่ทางด้านซ้ายของน้องลิซ่าแล้วก็ผมสีชมพูนี่แอดก็ไม่มั่นใจว่าใครเหมือนกันนะจ๊ะนึกไม่ออกนะแต่ว่าพี่อลิสของเราไม่รู้หายไปไหนเหมือนกันนะจ๊ะก็ไม่เป็นไรนะยังไงน้องลิซ่าของเราเนี่ยก็มีคนมาคอยดูแลอยู่ข้างกายนั่นเองจะไม่ว่าเป็นพี่บริการต่างๆ หรือคนอื่นๆเนาะอ่ะก็ต้องรอดูน้องลิซ่าต่อไปว่าจะไปลงงานอะไรอีกหรือเปล่า แต่ที่อัปเดตแน่ๆแล้วก็คือบนหน้าเว็บไซต์ RAL นั่นเองนะจ๊ะที่ลงในส่วนของ Chris X Lisa นั่นเองจ้าแล้วก็มีการแบบว่า out of stock ในส่วนของ merch drop ข้างล่างแบบยาวๆเลยนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นเสื้อ hoodie ของตัวเองเสื้อหมวกแล้วก็กระเป๋าก็รอกันต่อไปว่าจะมีการมาขายกันอีกรอบไหมหรือจะออกคอลเลกชันใหม่ของแบรนด์เราอีกอันนี้ก็น่าลุ้นไม่น้อยกันเลยทีเดียวก็เตรียมเงินกันไว้นะจ๊ะทุกคนนะ อ่ะไหนๆก็พูดถึงเรื่องงานคริสแล้วนะจ๊ะก็มีทำทีมงานคนหนึ่งในกองถ่ายเนี่ยเขาก็ออกมาแบบว่าโพสต์ขอบคุณโอกาสที่ได้ร่วมงานกับน้องลิซ่าแล้วก็มีจังหวะที่น้องลิซ่าเนี่ยเล่นกับน้องหมาในกองแล้วก็อื่นๆมาฝากเราเล็กๆน้อยๆแล้วก็ภาพที่เสร็จแล้วนะจ๊ะซึ่งเขาบอกว่า oh my god การถ่ายลิซ่า X Chris Woman เนี่ยสนุกมากเลย แล้วก็สนุกจริงๆที่ได้ช่วยเหลือการผลิตในครั้งนี้ขอขอบคุณแอชลีย์ทงซึ่งคือใครก็ไม่รู้นะจ๊ะก็น่าจะเป็นเพื่อนฝั่งเกาหลีอะไรเงี้ยแล้วก็เพื่อนซี้ของฉันมากเลยนะที่คิดถึงฉันสำหรับโอกาสนี้เป็นการชวนกันมาทำงาน แล้วนี่เนี่ยเป็นโปรเจกต์พิเศษและฉันเนี่ยก็ชอบที่จะยุ่งนอกเหนือจากงาน 9 ถึง 5โมงแล้วก็มีการปักหมุด Special Thanks ไปถึงพี่อลิสซึ่งเป็นผู้จัดการของน้องลิซ่าของเราณปัจจุบันด้วยก็แสดงว่ามีการชักชวนกันมาร่วมงานในครั้งนี้ด้วยนั่นเองนะจ๊ะก็แบบใครได้ร่วมงานกับน้องลิซ่าก็ต้องหวีดทุกคน ถ้าเป็นแอดก็คงกรี๊ดลั่นกองไปก่อนหรือแอบไปกรี๊ดในห้องน้ำแล้วค่อยออกมาทำงานต่อทุกคน <laughs> พอน้องลิซ่าของเรา run ทุกวงการจริงๆ ล่าสุดก็ไป run วงการ Fuji and Series Forum Thailand กันแล้วจ้าเขามีการออกมาถามว่าภาพที่น้องลิซ่าถ่ายล่าสุดเนี่ยมีการตั้งค่า Film Simulation ยังไงให้ได้สีประมาณนี้ครับ CA LISA และก็ Kiss Woman ที่ถามน้องลิซ่าด้วยเพราะว่างานในรอบนี้น้องลิซ่าของเราก็มีส่วนช่วยในการแบบดูงานดูโซนโทนสีภาพต่างๆ ดูนู่นนี่นั่นในการแบบว่าให้ผลงานออกมาดีที่สุดนั่นเองนะจ๊ะโดยตัวเองก็เป็น main หลักในการถ่ายทำในครั้งนี้ด้วยนั่นเองจ้า ส่วนข่าวสุดท้ายอันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะจริงเท็จแค่ไหนนะจ๊ะเพราะว่ามีในส่วนของ X เนี่ยอย่างเป็นทางการนะจ๊ะออกมารายงานแบบว่าน้องลิซ่าของเราเนี่ยมีโอกาสสูงมากๆเลยที่จะได้ไปร่วมแสดง The Walking Dead ในส่วนของ part แยกในส่วนของตัวละคร Daryl Dixon ในซีซั่นที่ 3 ก็ต้องมารอดูว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยตกลงที่ไปดูบอลกันตอนนั้น จะได้ร่วมแสดงกันอย่างคราวก่อนก็มีข่าวลืออันเนี้ยไปรอบหนึ่งแล้วนะทุกคนนะ และจริงๆเนี่ยข่าวลือก็น่าสนใจมากยิ่งขึ้นเพราะว่าน้องลิซ่าของเราเวลาไปปรากฏตัวกับใครอยู่ดีๆก็เอ้าเดี๋ยวคนนี้ก็มาเป็นช่างกล้องเดี๋ยวคนนี้ก็มาเป็นคนแต่งเพลงเดี๋ยวคนนี้ก็มาร่วมงานกันอะไรเงี้ยมันมีความเป็นไปได้สูงแล้วเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้กันบ้างนะจ๊ะบอกแอดกันเข้ามาหน่อยนะเพราะแอดรู้สึกว่าตื่นเต้นมากๆเลยถ้าเกิดมันเกิดขึ้นจริงน้องลิซ่าก็จะได้แสดงซีรีส์ต่ออีกเรื่องหนึ่งคือผลงานการแสดงเรื่องที่ 2 เลยในวงการบันเทิงนั่นเองนะจ๊ะให้เราได้ดูกันก็มาลุ้นกันต่อไปว่าจะเกิดขึ้นจริงไหมเพราะน้องลิซ่าของเราก็สนิทกับพี่นอร์แมนรีดัสไม่น้อยนะจ๊ะไปดูบอลด้วยกันก็ถือว่าน่าจะมีการพูดคุยเรื่องงานอะไรกันบ้างไม่มากก็น้อยนั่นเองจ้าอ่ะก็มารอดูกันต่อไปในส่วนของผลงานต่อๆไปที่ต่อคิวกันเข้ามาแบบนี้นั่นเองนะจ๊ะแอบหวีดไม่ไหวแต่ว่าเสียดายที่วันที่ 30 ที่จะถึงนี้นะจ๊ะน้องลิซ่าของเราคงไม่ได้ไปเปิดตัวคริสในเกาหลีกันแล้วพอน้องลิซ่ากลับไทยมาถ่าย The White Lotus เป็นที่เรียบร้อยกันแล้วตอนนี้นะจ๊ะก็ไม่เป็นไรลุ้นงานหน้ากันต่อไปนั่นเองเนาะอ่ะก็สำหรับคลิปนี้ขอตัว say bye ไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีจ้า